five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนเบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon Podcast เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเพียงใช้โค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าทางเว็บไซต์หรือทางเพจ Facebook Lunio ลดเพิ่มทันทีอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมเพิ่งไปเจอ คือปกติผมไม่ได้เล่น TikTok เท่าไหร่นะฮะ แต่วันก่อนมีคนบอกว่าให้ไปตามคนชื่อ Hunter Prosper ซึ่งผมก็ไปดูแล้วก็แล้วก็เฮ้ย อาจจะเป็น TikTok ที่น่าสนใจที่สุดที่เคยดู เขามีหลายรูปแบบนะฮะ มี conversation กับ stranger เลย คือไปถามคำแนะนำอย่างเงี้ยก็มี หรือว่าเขาตั้งคำถามอะไรบางอย่าง เช่น สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตที่คุณเคยมีคนบอกคุณนะฮะ แล้วเขาก็ตั้งกระปุกไว้ แล้วก็มีคนมาเขียนเป็นที่ที่สาธารณะ แล้วเขาก็มาอ่านแบบไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าใครเขียนนะนะ สิ่งน่าสนใจเกี่ยวเกี่ยวกับ TikTok คนนี้ก็คือว่า เราให้ค่ากับ conversation หรือว่าการพูดคุยน้อยเกินไปหรือเปล่านะฮะในงานวิจัยของมหาวิทยาลัยชิคาโกเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะจริงๆเนี่ยเราถูกออกแบบมาให้เป็นสัตว์สังคมนะฮะแต่ในสังคมยุคใหม่เนี่ยเรากลัวการที่จะพูดคุยกับคนอื่นมากๆเลยนะครับเรากลัวเพราะเรากลัวที่จะรู้สึกอึดอัดใจคนอื่นรู้สึกอึดอัดใจกับเรารู้สึกเรากลัวละอายว่าจะทำให้คนอื่นเขาปฏิเสธเรานะฮะแล้วก็ปรากฏว่าจริงๆต้องบอกว่าไอ้ความคิดนี้เนี่ยมันเยอะเกินกว่าความเป็นจริงไปนะครับมนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่สมองส่วนหน้าตาแล้วก็ระบบ neocortex ทั้งหลายเนี่ยนะฮะถูกออกแบบมาเพื่อการสนทนาเลยนะต้องใช้คำนี้นะฮะเราก็แตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นด้วยนะฮะเรามีไอ้ส่วนตรงนี้เยอะมากนะครับแล้วก็การทดลองหลายๆอันเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มี deep conversation คือการพูดคุยแบบจริงจังกับคนแปลกหน้าหรือกับใครก็ตามเนี่ยนะฮะจำนวนที่มี deep conversation เนี่ยเพิ่มอัตราความสุขขึ้นอย่างมากนะครับหรือกล่าวโดยอีกนัยหนึ่งก็คือว่าเวลาเราบอกว่าความสัมพันธ์มันเกี่ยวข้องกับความสุขของเราเยอะๆจริงๆไอ้ความสัมพันธ์ที่ว่ามันคือ deep conversation หรือการพูดคุยอย่างลึกซึ้งนะฮะซึ่ง แปลกมากที่ทุกวันนี้เราไม่เรามีน้อยลง นะฮะเรามี deep conversation น้อยลงเพราะอะไร ทุกท่านน่าจะพอเดาออกนะฮะเพราะว่า ถ้าเราไม่อยู่กับโลกของเราเองในโซเชียลมีเดียก็คือไถมือถือไม่ได้คุยกับคนรอบข้างเนี่ยนะฮะเราก็อยู่กับอะไรบางอย่างทำนองนี้ นะฮะไม่ต้องเอาอะไรมากแค่เราไปนั่งกินข้าวด้วยกันสมัยก่อนที่ยังไม่มีโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ เรามี deep conversation กับคนในโต๊ะมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วมากกว่าตอนนี้ที่มีโทรศัพท์ที่เราไป นั่งไถมือถืออยู่หรือว่าไป แชทกับคนนู้นคนนี้ซึ่งก็ไม่ใช่ deep conversation อีกเพราะว่าเขาบอกว่า deep conversation ที่มันมีความหมายกับมนุษย์เนี่ย มันสำคัญที่สุดในการเจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆนะครับอธิบายอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าการเจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆเนี่ยนะฮะเราเห็นทั้งภาษาทั้งภาษากายทั้งโทนเสียงมันถึงครบถ้วนสมบูรณ์ ตามระบบการสื่อสารของมนุษย์นะฮะเขาบอกการทดลองจำนวนมากเนี่ยอย่างอาจารย์คนนี้เขาก็ไปให้เด็ก เอ็ม บี เอ ลองมี วันแรกเลยนะเจอกันวันแรกเนี่ยให้มี deep conversation กันยี่สิบนาทีนะฮะแล้วเขาจะมี leading question ถามคำถามต่างๆให้อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า survey ก่อนและหลังจากการคุยยี่สิบนาทีเนี่ยนะฮะค้นพบว่าเด็กทั้งห้องอ่ะมีความรู้สึกดีขึ้นกับคลาสเนี่ยโดยรวมทั้งหมดเลยกับเพื่อนทั้งหมดเนี่ยเลยเพราะว่าได้มีโอกาสที่จะพูดคุยในเชิงลึกซึ้งเป็นการคุยที่เปิดอกอ่ะเปิดอกคุยกันนะฮะแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับ conversation เหล่านี้เนี่ยนะฮะ สร้างความสุขได้ เยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วการมี conversation แบบนี้เป็นเรื่องสำคัญใน ในมนุษย์ยุคปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะฮะ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยบางทีการที่เราไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ในยุคนี้อาจจะเป็นจากเพราะว่าเราอ่ะไม่ยอมที่จะเริ่มมี conversation ที่ลึกซึ้งกับใครก็ตามที่อยู่รอบๆตัวเรา เราอยากกลับมาตั้งคำถามว่าอย่างนี้ครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ คุณมี conversation ที่ลึกซึ้งเนี่ยนะฮะ ครั้งสุดท้ายเนี่ย เมื่อไหร่ คุยกันแบบครึ่งชั่วโมงโดยไม่จับโทรศัพท์เลยนะ เมื่อไหร่ นะฮะเพราะถ้าเกิดว่ามันนานแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าเป็นโอกาสดีนะที่จะกลับมาคิดเรื่องนี้ว่าเราต้องหาโอกาสในการมี บทสนทนาที่ลึกซึ้งกับผู้คนรอบข้างเรามากขึ้น อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ของความสุขที่เรากำลังตามหาอยู่ก็ได้นะครับ ลองดู ลองตั้งใจดูว่าสัปดาห์นี้เราจะมีบทสนทนาที่ลึกซึ้งกับคนสักสองคนดู แล้วบางทีมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไร เพิ่มเติมไปมากกว่านั้นเลยก็ได้ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดี five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนเบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon Podcast เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเพียงใช้โค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าทางเว็บไซต์ หรือทางเพจ Facebook Lunio ลดเพิ่มทันทีอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น